สวัสดีครับวันนี้maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดงานลอยกระทง2แผ่นดินถิ่นแคบสุด ชายแดนบูรพานะครับ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 58 ที่บริเวณตลาดชายแดนบ้านหาดเล็กนะครับ และที่วัด เกษมศรีมารามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการจัดงานลอยกระทง2แผ่นดิน ส่วนแคบสุดชายแดนบูรพาที่จัดโดยเทศบาลตำบลหาดเล็กและองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้น ซึ่งงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน 2558 นี้ ซึ่งภายในงานจะมีการแสดงมหรสพและการจำหน่ายสินค้า ซึ่งเมื่อคืน 22 พฤศจิกายน 58 เป็นวันแรกของงาน ทางเทศบาลได้จัดสถานที่สำหรับเป็นที่ให้ประชาชนเดินเท้าเข้าไปลอยกระทงกลางทะเล พร้อมกันนี้ได้มีการประดับสถานที่ด้วยไฟเป็นรูปร่างต่างๆ อย่างเช่นบริเวณหน้าวัดก่อนถึงด่านชายแดน จะพบมีเรือไฟเรือหงส์ ที่ลอยอยู่กลางถนน และมีเสากิโลเขียนว่าประเทศกัมพูชาอยู่ตรงกลาง พร้อมกันนี้ ได้เขียนป้ายเป็นภาษากัมพูชาบอกตำแหน่ง สถานที่ไว้ให้กับชาวกัมพูชาด้วยนะครับ ภายในงานจะมีกิจกรรมประกอบด้วย การประกวดเรือไฟที่แต่ละชุมชนได้สร้างขึ้นมา การประกวดหนูน้อยนพมาศ การประกวดสาวเหลือน้อยนพมาศ ที่จะเป็นกิจกรรมสนุกสนานครื้นเครงและที่สำคัญ คือการประกวดนางนพมาศที่มีชาวกัมพูชาได้เข้าร่วมประกวดด้วย ซึ่งสร้างสีสันและเป็นการเผยแพร่ประเพณีลอยกระทงไทยได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ และยังมีชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ